สวัสดีนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ บ่อลุงดอนนะครับ นี่นะครับผมวันนี้ผมก็ใช้รำนะครับ กับหัวเชื้อ มูซาชิเหมือนเดิมนะครับ
มาต่อแล้วกันนะ ตกขนาดนี้ยังได้อีกยาวอะรอกตัวเนี้ย เบรกกระเด้าไหม มันฟูนไม่ได้ถ้ามันฟูนปุ๊บมันแข็งเลยไอ้ไอ้เบรกเอเวกมันหยาบมันไม่ละเอียดเหมือนพวกรอกรุ่นใหม่ๆไอ้ถ้าปรับปืนปุ๊บมันไอ้ฟูนก็มันแข็งเลยอ่ะ แล้วเผลอขาดเลยเคยปรับทีแล้วดันขึ้นมามันแข็งเลย เออ มัน พี สามหกด้วย ถ่ายถ่ายตัวปลาด้วยไหมเอาขึ้นมาแล้วอ่ะ เออลากขึ้นมาเลย ลากขึ้นมา เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มัน อ่ะปล่อย โอเค กดยังไงวะ กดยังไงวะ
ก็ตอนเช้าเดี๋ยวมันกิน เออแทนตอนตอนบ่ายมันกินนะ อย่าหวานมากดิ เอาไปขึ้นมาอีกทีเดี๋ยว ผมว่าปลดไหนเกียรติปลด
เอาหัวขึ้นเอาหัวขึ้นมึงอย่ามุดดิ เหี้ย กูหมดแรงอยู่ เฮ้ยพอได้อยู่นะ
อ่าตัวนี้ไซส์ได้อยู่
พอได้อยู่นะ ได้ได้อยู่นะ
ใส่ได้อยู่
ได้
ได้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  ตกกระโหลกดิเห็นดัง
ไป มูซาชิเลยอย่างนี้ปาดเต็ม เดี๋ยวถ้าหางอีกกูเปลี่ยนชิ่งแม่ง เดี๋ยวถอดตัวออกเลย
เอาออกขวาแล้วเร็ว
มาเลยเลย ปาป๊อกบอกเนี่ย ขึ้นขึ้นบนละขึ้นบนละไม่โดนละ
เอาเร็วเข้าอู ปากปาก
ทำไมถึงเข้าง่ายมันโดนสองรอบเปล่าเนี่ย